เดี๋ยววันนี้จะพามาชมผักสาบผักอีนูนที่สวนค่ะ ที่สวนจะมีผักสาบผักอีนูน2สายพันธุ์เนาะเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ค่ะ ปลูกได้4เดือนแล้ว อันนี้เป็นสายพันธุ์ก้านแดงค่ะ ที่สั่งมาจาก เพจที่เขาขายเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ก้านแดงเขาก็เอามาปลูก2ต้นเนาะค่ะ นี่จะเป็นลักษณะนี่เนาะ ได้4เดือนแล้ว แต่ว่า ลำต้นเขาจะเบิ้งแบบต้นใหญ่แข็งแรงมากเลยค่ะเนี่ยต้นเหมือนจะเริ่มแก่ละ เนี่ยค่ะ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ค่ะลำต้นเขาก็จะออกสีแดงแล้วค่ะ ใบเขาก็จะเป็นก้าน ลักษณะออกก้านแดงนะคะ แต่ว่า ของเฮานี่ของสจานี่เป็นแบบปลูกไม้ครั้งแรกเนาะค่ะกะจิยังไม่เชี่ยวชาญ ยังไม่ทันได้เชี่ยวชาญเรื่องสายพันธุ์ปานใดเนาะ อันนี้เขาก็ปลูกตามคำแนะนำของเพื่อนๆที่เขาเบิ่งใน YouTube เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มที่จะ ติดดอกแล้วได้4เดือนเนาะแต่ปกติเขาติดดอกแต่3เดือนครึ่งนะคะ แต่ว่าที่สวนก็จะมีปัญหา เรื่องแมลงเนาะที่สวนจะเป็นแมงกี้นูนค่ะ อันนี้เขาก็เริ่มติดดอกเนาะเนี่ยยอดที่แตกไม่ไปด้านนู้นก็จะออกดอกแล้วค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ ส่วนมาก ดอกเขาก็จะออกตามยอดที่แตกไม่เนาะค่ะ ตามที่สังเกตเบิ่ง แต่ก่อนเขาก็บ่ค่อยเข้าใจเนาะแต่ว่า พอได้ปลูกก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะค่ะว่า เขาจะเป็นหน่วยตามเนี่ยค่ะตามยอดที่เขาแตกออกมาใหม่ๆเนี่ย ซึ่งยอดแบบนี้เนาะแมงอีนูนมันชอบกินค่ะ ที่สวนก็จะประสบปัญหาเรื่องนี้เป็นส่วนมากเนาะเพราะว่าแมลงจะมาทุกอาทิตย์เลย เนี่ยค่ะ ออกแน่ค่ะ เดี๋ยวจะเบื้องด้านบนเนาะค่ะ ด้านบนเขาก็ เริ่ม เนี่ยค่ะ แตกยอดขึ้นมาก็จะมี ผัก แตกยอดขึ้นมาก็จะออกดอก ออกผลก็จะยังบ่ดกเนาะค่ะ ลงมาเบื้องด้านล่างนะ ด้านนี้ก็ เนี่ยค่ะมันที่สวนเขาจะมีปัญหาเรื่องนี้นะนี่ อันนี้เหมือนเขาก็จะเป็นดอกเป็นหน่วยคือกันค่ะ แต่ว่าจะมีเป็นไข่แบบเนี้ยน่าจะเป็นไข่ผีเสื้อเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะได้เด็ดออก เพราะว่าถ้าเอาไว้มันก็จะ ทำลายยอดผักอีนูนของเขาค่ะ เดี๋ยวมันก็จะแตกเป็นตัว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เริ่ม ที่จะเป็นลูกแล้วค่ะ แต่ว่าปัญหาที่สวนก็จะค่อนข้างเยอะคือจะมีแมลงค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ้งสายพันธุ์ทวายค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งสายพันธุ์ทวาย ค่ะ เดี๋ยวจะไป เบิ้งสายพันธุ์ทวายต่อนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ทวายที่เขาสั่งมา ที่เหลืออยู่ณตอนนี้ก็เหลืออยู่16ต้นนะคะ แต่ว่าตอนที่เขาปลูกตอนแรกก็ประมาณ30ต้น แต่ว่าเขาปลูกช่วง เดือนเมษาเนาะ ต้นปลายเดือนเมษาก็เลยมันก็เลยเหลือแค่16ต้นค่ะ แล้วก็ปัญหาก็จะเจอ เนี่ยค่ะ ที่จะเป็นพวกแมงกินูนกินใบ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นปัญหาที่แก้ยังไม่ทันหายนะคะ เพราะว่าอยู่สวน แมงพวกแมลงจะมาทุกอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ทวาย สายพันธุ์ทวายก็ ค่อนข้างที่จะดกหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ประมาณนี้สามารถเก็บไป กินได้แล้วค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่อีกเยอะอยู่ค่ะ ก็จะตรงนู้นไปตรงนู้นกำลังแตกยอด ก็ได้4เดือน แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยดกเนาะอยู่สวน เนี่ยค่ะ ก็ออกลูกแบบห่างๆ เนื่องจากของเขาเนี่ย แมลงมาบ่อยเนี่ยค่ะ นี่ร่องรอยของแมลงกิน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ้งร่องรอยของแมลงนะคะ เนี่ย จะมี เนี่ยค่ะ รอยใบที่เขากินเนี่ยค่ะ จะเป็นร่องรอยของแมลง แมลงที่มาเมื่อคืนนี่เนาะ นี่จะเป็น แมงจีนูนที่มากินกันตอนคืนนะคะ เขาก็จะกินยอดแบบนี้แหละ เวลามันแตกยอดออกมาใหม่เนี่ย แมงจีนูนก็จะกัดกินไปเบิดแล้วค่ะ จะเป็นปัญหาหลักๆที่สวนเนาะ ต้นนี้ก็ เริ่มที่จะเป็นดอกค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นดอกเยอะเหมือนกัน ก็ต้องรอเบิ้ง เนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็ เพิ่งแต่เริ่มจะแตกยอดก็แมลงก็มาอีกแล้ว เขาเพิ่งจะแตกยอดออกมาอีกอะเริ่มมีปัญหาเรื่องแมลงเนี่ยค่ะ เขาจะกัดยอดแบบนี้แหละนี่ แมลงกัดก็จะเนี่ยยอดหอยต้องแต่งเลย เขาก็จะเด็ดออกเลยค่ะ ให้เขาแตกไหม เนี่ยค่ะ เสียดาย เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศสวนผักอีนูน เดี๋ยวเอาสิเก็บเอาผักอีนูนไปพร้อมนะคะ เพราะว่ามันพอเก็บแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ